สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับณัฐเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะ ในช่องนัดรถสวยมือสองนะคะ สวัสดีพี่พี่ FC ผู้ชมผู้ติดตามทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้นั้นมีรถครอบครัวหนึ่งคันมานำเสนอให้ได้ชมกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหารถครอบครัวไว้ใช้งานอยู่แนะนำคันนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ กับรถ Suzuki Ertiga นะคะ 1.5GL รถปี 2019 นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ 479,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ก็ตกผ่อนอยู่เดือนละ 9,000 ต้นๆ เท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าผ่อนได้นานสูงสุด 7 ปี 84 งวดเลยนะคะ ได้รถ 7 ที่นั่งไปใช้งานกันเลยนะ ใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อหานัดได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ นัดยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะสำหรับลูกค้าประวัติเครดิตดีนะคะ สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะห้ามพลาดกันเลยนะ เดี๋ยวนัดพาไปชมรายละเอียดของรถคันนี้กันเลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าจะได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ ลูกแก้วกลมๆ ใสๆสวยๆเลยนะคะ กระจังหน้าจะเป็นแบบโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับป้ายทะเบียนนี้เลยนะคะ 9กไก่ขอไข่ 5337 กรุงเทพมหานครนะคะ ได้เป็นรถสีแดงสวยๆคันนี้ไปใช้งานเลยนะคะ สีเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ ลูกค้า ไฟเลี้ยวนะคะ จะติดอยู่ตรงแก้มข้างรถนะในส่วนของล้อรถคันนี้นะคะ เป็นล้อแม็กจากโรงงานนะคะน็อต5รูโลโก้ตรงกลางนะคะ ช่วงล่างของรถนะคะ สภาพเดิมๆเลยนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มของเบ้าโช้คนะคะ ลูกค้าโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ กระจกมองข้างนะคะ ฝาครอบกระจกสีเดียวกับตัวรถนะคะ มือจับประตูก็เช่นกันนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะ คันนี้นะคะ ติดในส่วนของคิ้วกันศาสตร์มาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ สวยๆเลยนะคะ กระจกเดิมแท้จากโรงงานนะคะ ลูกค้าติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะ ใครที่กำลังมองหารถครอบครัวไว้ใช้งานอยู่แนะนำคันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ ราคาไม่แรงผ่อนสบายๆนะคะ ลูกค้า ในส่วนของช่วงล่างด้านหลังนะคะ ก็โครงสร้างเดิมๆนะคะ รับประกันรถที่เพชรยนต์นะคะ ไม่มีเรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องมาอย่างแน่นอนนะคะ ไฟท้ายนะคะ ดีไซน์มาอย่างสวยงามเลยนะคะ ลูกค้า สวยๆกันเลยคันนี้นะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์กันชนนะคะ ด้านหลัง 2 จุดเลยนะคะ ด้านล่างมีไฟทับทิมนะคะ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ โลโก้ด้านหลังนะคะ จะเป็นแบบโครเมียมนะคะ กระจกด้านหลังติดตัวไร้ฝ้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาพร้อมกับยางใบปัดน้ำฝนด้านหลังนะคะ ไฟเบรกดวงที่ 3 นะมีให้เห็นเด่นชัดกันเลยนะคะสำหรับใครที่มองหารถไว้ใช้งานอยู่นะคะ รถครอบครัวนะคะ ก็ แนะนำคันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ ลูกค้าราคาไม่แรงผ่อนสบายๆนะคะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะ เรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ ใครที่สนใจก็โทรมาหานัดได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0982609587 ณัฐ เพชรยนต์นะคะ เดี๋ยวนัดพาไปชมรายละเอียดภายในของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับรายละเอียดภายในของรถคันนี้นะคะ ลูกค้าภายในเขาตกแต่งเป็นโทนสีดำนะคะ มือจับประตูด้านในเป็นสีดำนะ ระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับนะคะ มีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำตรงแผงประตูให้ด้วยนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยรถคันนี้นะคะ เป็นพวงมาลัย3ก้านสภาพเดิมๆเลย ไม่มีรอยถลอกรอยสึกหรอของการใช้งานเลยนะคะ หน้าจอเรือนไมล์นะคะ คันนี้นะคะสามารถเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ รับสายวางสายโทรศัพท์ได้ด้วยนะคะ ในส่วนของเครื่องเล่นเสียงก็เป็นวิทยุ FM CD USB ได้นะคะแอร์เป็นแอร์อนาล็อกหมุนมือปรับได้ 4 ระดับนะคะ มีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำให้ด้วยนะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ เป็นเกียร์ถุงเนาะ เกียร์ออโต้นะคะ คอนโซลเขาก็ตกแต่งเป็นโทนสีดำนะคะ ฝ้าเพดานนะไม่มีร่องรอยของการขีดเขียนเลยนะคะ ที่บังแดดสองฝั่งนะ ยังไม่ได้แกะพลาสติกออกเลยนะคะ ลูกค้าเขาเป็นเบาะผ้านะคะ คันนี้ได้เป็นเบาะผ้านะ เบาะสวยๆเลยนะคะ ลูกค้าไม่มีรอยฉีกรอยขาดเลยนะคะหัวน็อตซอกประตูนะคะ สภาพเดิมสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ไม่มีรอยขยับเขยื้อนนะคะ รับประกันโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันแน่นอนนะคะ ลูกค้าได้รถคันนี้ไปนะ ไม่มีคำว่าผิดหวังแน่นอนนะคะ มาต่อที่ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก็กว้างๆนั่งสบายๆนะคะ ลูกค้า ตรงนี้เขาจะเป็นในส่วนของที่แขวนของให้ด้วยนะเนี่ยมีที่แขวนของให้นะคะ แล้วก็มีกระเป๋าจิงโจ้ให้หนึ่งฝั่งนะคะ ไว้เก็บสัมภาระได้นะคะ เบาะแน่นๆเต่งๆตึงๆเลยนะคะ ตัวเบาะสามารถพับได้นะคะ ลูกค้าเบาะเนี่ยสามารถพับลง แล้วก็เลื่อนเดินหน้าได้ด้วยนะคะ มาพร้อมกับ แอร์ด้านหลังนะคะ4ตัวกันเลยนั่งกันเย็นๆกันไปเลยนะคะแถว เนี่ยแอร์คือแบบเป่ากันเย็นๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะนั่งแถว2แถว3นะคะ ก็เย็นๆเลยนะ มาพร้อมกับพรมกระดุมนะคะ สวยๆเลยนะ เป็นรถ7ที่นั่งนะคะคันนี้นะ ลูกค้าใครที่หารถครอบครัวไว้ใช้งานอยู่แนะนำคันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะสำหรับด้านหลังนะคะ ก็นี่เลยนะคะ ถ้าอยากเพิ่มพื้นที่ในการวางสัมภาระนะคะ ลูกค้าก็สามารถพับเบาะลงไปได้นะ เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการวางสัมภาระนะคะ เบาะนะคะ เวลาพับนะเขาจะเป็นระนาบเดียวกันเลยนะคะ ลูกค้าเบาะพื้นเสมอกันเลยนะคะ หรือว่าถ้าจะนั่ง7ที่นั่งก็สามารถดึงเบาะขึ้นมาได้เลยนะคะ มีที่วางแก้วน้ำด้านหลังให้ด้วยทั้งสองฝั่งนะคะ ลูกค้าสวยๆกันเลยนะ ส่วนตรงนี้นะคะ ที่เก็บสัมภาระนะเขาจะมีเก๊ะให้ด้วยนะคะ นี่เป็นแบบเก๊ะเก็บสัมภาระได้เลยนะคะ ลูกค้าด้านบนด้านล่างนะคะ นี่ สวยๆกันเลยนะคะ สภาพเดิมโครงสร้างเดิมนะคะ หัวน็อตด้านหลังสีเดียวกับตัวรถไม่มีขยับเขยื้อนเลยนะคะ จุดเม็ดอาร์ตนะคะ มีให้เห็นเด่นชัดนะคะ โครงสร้างเดิมๆบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ รับประกันว่าลูกค้าได้รถคันนี้ไปนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ สภาพเดิมโครงสร้างเดิมสวยๆแบบนี้นะคะ ห้ามพลาดกันเลยนะคะ สนใจนะคะก็ติดต่อกันมาได้เลยนะคะ ลูกค้าที่เบอร์ 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ เดี๋ยวนัดพาไปชมรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นเชื้อเพลิงเบนซินนะคะ ขนาด4สูบ 1,500 ซีซี 103 แรงม้านะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์สภาพเดิมๆนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มเลยนะคะ เครื่องยนต์แห้งๆ สวยๆเลยนะคะ ตรวจสอบประวัติที่มาที่ไปของรถคันนี้จากทางศูนย์บริการได้เลยนะคะ เรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอนนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ ในส่วนของจุด mark แต้มสีจากโรงงานนะคะ ลูกค้ามีให้เห็นเด่นชัดนะคะ รอยซีลเดิมๆนะคะ สติกเกอร์มอกมีติดอยู่นะคะ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆจากโรงงานเลยนะคะ หัวน็อตด้านในนะคะ สภาพเดิมสีเดียวกับตัวรถไม่มีขยับเขยื้อนเลยนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงนะคะ สวยๆเลยคันนี้ รับรองว่าได้ไปนะคะ คุ้มค่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหารถครอบครัวไว้ใช้งานอยู่ก็แนะนำคันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ กับรถ Suzuki Ertiga 1.5GL นะคะ รถปี 2019 นะคะ ลูกค้าราคาตั้งขายอยู่ที่ 479,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าเครดิตดี จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ไม่ต้องใช้เงินออกรถกันเลยนะ สนใจนะคะ โทรมาหานัดได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ นัดยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ เข้ามาดูรถจริงได้เลยนะคะ บริษัทตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ ก่อนจากกันไปในวันนี้นะคะ ก็รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นัดด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถนะคะ ให้ได้ชมกันในทุกๆวันเลยสำหรับวันนี้นะคะ นัดก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ